ตรงนี้มันออกเนี่ยมันฝาดเนี่ย นี่หน่วยที่เฮาบ่ทันได้แกะ นี่หน่วยที่เฮาแกะแล้วมันก็สิออกมาเป็นกลีบๆแนวนี้เนาะ มัน
จะจอยไม่ได้ติ
ป๊าด หมากอีหยังซะมาหลายแท้นี่ พี่น้อง ข้อยสิพามาเบิ่งอันหนึ่ง มา มันแม่นอีหยังคือหลายแท้นี่ อุ้ย จับเก้าอี้ไว้แน่เด็กน้อย สิขึ้นเอาหมากอันนี้ให้เบิ่งนี่ เคยกินบ่นี่ ป๊าด หน่วยอีหยังนี่ นี่พี่น้อง หน่วยเขียวๆกลมๆอลอดดอก หลายหลาย หลาย แต่ว่าต้องอยู่ในป่านะคะ แต่กี้แฮงหลายกว่านี้เด้พี่น้อง ซุมื้อนี้เพิ่นฟันถิ่มเบิด มันเป็นอีหยังล่ะ เอิ้นอีหยังล่ะ หน่วยอีหยังล่ะ เอา สิเอาลงมาให้เบิ่งซะก่อนนี่ บ่เห็นดนล่ะ นี่ ถือว่าเป็นของแปลกชนิดหนึ่งนะพี่น้อง ที่สมัยโบราณกินกัน สมัยน้อยๆ เอ้า บ่ถึงกับโบราณดอก สมัยน้อยๆ ตั้งแต่กี้สมัยอยู่ ป.2 ป.3 ผลไม้บ่มี หากินแต่แนวนี้ล่ะ อยู่นำป่า สิกัดให้เบิ่ง เอ้ย ยังอ่อนๆอยู่ อ่อนๆพอดี นี่มานี่สิน้องวิว เอานี่ เอา กัดเบิ่งนี่ กัดเบิ่ง กัดสู่พี่น้องเบิ่งเบิ่งน่ะ หนูกินเป็นอยู่บ่ อันนี้ อันผู้นี่ล่ะจ้ะ ผู้เพิ่นพามากิน ผู้เพิ่นพามาเบิ่ง กินจั่งใด เอาสอนให้ สอนน้ำฝนเบิ่ง เขากินตรงไหน พี่น้อง เฮาแกะออกมามันสิเป็นลักษณะที่แรกมันสิอยู่จั่งซี้เด้อจ้ะ แกะเปลือกออกมามันสิอยู่จั่งซี้ แล้วมันสิมีเม็ดออกมาจั่งซี้ ก็แกะอันเขียวๆมันนี่ล่ะออก ใช่ไหม
ไม่รู้
นี่ บ่ฮู้เพิ่นว่า เพิ่นพาเฮามาเด้พี่น้อง ว่าไม่รู้ ตั้งแต่น้อยๆพุ้นดอกหว่า อันน้ำฝนมาเห็นต้นมันละคิดถึงอันสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่ ป.2 ป.3 อึด อึดแนวอยากแนวกินเด้พี่น้อง แต่กี้เนาะ หากินนำจั่งซี้ล่ะ แกะออกแล้วมันสิเป็น เอ้า บักตาลจิ๋วซะ บักตาลจิ๋ว ตี้มันก็ โอ้ย อันนี้แก่แน่ล่ะ คือแก่น้องวิว <laughs> น้ำลาย <laughs> อร่อย มันแซ่บบ่ เอาตรงๆ อร่อยไหมคะ บ่แซ่บบ่ เฮากินหน่วยไหมอ่ะ หน่วยมันอ่อนๆ เอาถือไว้ น้ำฝนสิหาหน่วยอ่อนๆ พี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิหาหน่วยอ่อนๆ เด็กน้อย เด็กน้อย หันไปพู้น เบิ่งมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
บ่แซ่บ
เบิ่ง น้ำฝนสิหาหน่วยแซ่บๆ ให้กิน เออ หน่วยอ่อนๆ แล้ว ว่าหั่นนี่มันแก่โพด อ่ะ หน่วย เอาเนี่ย กัดเบิ่งหน่วยนี่บัดนี้ เออ พี่น้อง หน่วยนี่อ่อน เอาเบิ่งหน่วยอ่อน ลักษณะก็คล้ายกันหั่นล่ะจ้า แต่ว่าอันสิอ่อนกว่ากัน นี่ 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 แต่ต้องเอาตรงนี้มันออกเนี่ย มันฝาดเนี่ย บ่มีรสส้มรสหยังดอกจ้า มีรสฝาด แต่ว่าถ้าเอาอันนี้ออกนี่สิเซาฝาด เป็นคืออันพวก คล้ายๆ รสชาติเหมือนบักตาลนะ ลูกจากเป็นซั่นนะ เออ ลูกจาก นี่ ก็คือเด้ล่ะ เห็นบ่ เออ เดี๋ยวนี้อ่อน แต่ก็ฝาดอยู่เนาะ ฝาดอยู่บ่ เอาออกให้มันแจกเขียวๆ น่ะ <laughs> อะไร จะเป็นดาราเด็กต้องยิ้มสิ ยิ้ม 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 <laughs> แซ่บตัวล่ะ แต่ก่อนอันต้นมันอยู่เฮือนน้ำฝนนั่นหลายหลายเด้พี่น้อง บ่ได้มาหายากแนวนี้ดอกค่ะ ซ่าสิกินหน่วยอันนี้นั่น แต่เดี๋ยวนี้นั่น มันหายากแล้ว ฟันถิ่มเบิดแล้วเนาะ จัดว่าเป็นผลไม้หายากนะคะ นี่ แซ่บอยู่บ่
บ่แซ่บ
เห็นบ่ เอาน้องวิวมาเอา ลูก มา เอากินบาดเนี่ย มันก็บ่แซ่บคือขนมแหล้วเด็กน้อยว่าพี่น้อง แต่กี้เนาะ เฮาก็แซ่บภาษาเฮา
นี่ม่วงหน่อยแล้วเป็นไม้ดิ
โอ้ จ้า
รุ่นเก่าเป็นคนเอาไปกินนั่งก็ได้เด้อ
จ้า
รุ่นของรุ่นนี้แหละรุ่นใหม่
ขวดออกให้มันเบิด แต่ว่ามันสิเหนียวแหน่จักหน่อยเนาะ แกะออกมาแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า นี่หน่วยที่เฮาบ่ทันได้แกะ นี่หน่วยที่เฮาแกะแล้วมันก็สิออกมาเป็นกลีบๆ แนวนี้เนาะ มันกินได้พี่น้อง ยำไปความรู้สึก เบิ่งจั่งหนึ่งก็คือบักตาล เบิ่งหนึ่งก็คือลูกจากนี่ล่ะ แซ่บอยู่เด้ล่ะ มันเอิ้นหมากอิหยังพี่น้อง เม้นมา ผู้ใดฮู้เม้นมาเด้อ มันเอิ้นหมากอิหยังน่ะ นี่หน่วยมัน นี่หน่วยแกะ ยำไปเป็นวุ้นๆ กึดๆๆ แหน่ดอกจักหน่อย แซ่บดีอยู่ เคี้ยวเพลิน อาหารในวัยเด็กค่ะ ผลไม้ในวัยเด็ก